สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาธัญบุรี ตั้งอยู่ถนนรังสิตนครนายก ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ให้บริการครอบคลุมในพื้นที่อำเภอธัญบุรีและอำเภอหนองเสือ ปัจจุบันมีโฉนดที่ดินจำนวน 180,661 แปลง หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดจำนวน 27,371 ห้องชุด มีประชาชนมาติดต่อขอรับบริการประมาณ 91,000 รายต่อปี มีปริมาณการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐต่อปีมากกว่า 700 ล้านบาท ภายใต้การบริหารงานโดย นายจักรินทร์ จันทร์มณฑล เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาธัญบุรี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน หรือจนกว่าผู้เข้ารับบริการได้รับบริการจนแล้วเสร็จ การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินมีความสะดวกเข้าถึงง่าย ด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ผ่านถนนหน้าสำนักงานที่ดิน มีป้ายบอกทางและยังสามารถค้นหาเส้นทางผ่านระบบ Google Maps จัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน และเพิ่มพื้นที่สีเขียว มีที่นั่งพักรอ จุดบริการน้ำดื่ม จุดบริการแว่นตา ร่ม จุดชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จุดบริการคอมพิวเตอร์พร้อมฟรี Wi-Fi จุดบริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ มีที่จอดรถยนต์และที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะแยกชายหญิง ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขภายใต้โครงการสำนักงานที่ดินทั่วไทยส้วมสะอาดน่าใช้ได้มาตรฐาน HAS อีกทั้งมีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่อย่างเป็นสัดส่วน ออกแบบพื้นที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้โดยไม่แบ่งแยกเพศอายุได้แก่ ที่จอดรถพร้อมกริ่งเรียกกรณีต้องการความช่วยเหลือ ทางลาดพร้อมราวกันตก จุดให้บริการสำหรับบุคคลพิเศษ ป้ายบอกทิศทางสิ่งอำนวยความสะดวก มีบริการรถเข็น ประตูเลื่อนอัตโนมัติ ที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ ห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ สัญญาณแสงและเสียงสำหรับขอความช่วยเหลือ มีจุดบริการ One Stop Service บริการเบ็ดเสร็จที่จุดเดียวสำหรับบุคคลพิเศษและผู้เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ คัดแยกขยะโดยการใช้ถังขยะแยกสี รณรงค์การใช้ถุงผ้า แก้วน้ำส่วนตัว เพื่อช่วยลดขยะและภาวะโลกร้อน ปลูกผักสวนครัวในบริเวณสำนักงาน และทำถังขยะเปียก เพื่อนำขยะอินทรีย์กลับมาใช้ผลิตปุ๋ยหมัก กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ เปลี่ยนหลอดไฟภายในอาคารเป็น LED ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์โดยรอบสำนักงาน ภายในสำนักงานที่ดินมีผังงานและการกำหนดระบบการให้บริการไว้อย่างชัดเจน มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการ พร้อมทั้งมีจุดแลกรับเพื่อคัดกรองเอกสารและให้คำแนะนำในการรับบริการ มีระบบการจัดคิวก่อนหลังด้วยเครื่องกดบัตรคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ เพื่อให้ประชาชนไม่ต้องรอคอยรับบริการนาน มีการแยกประเภทงานที่ให้บริการเช่น ช่องบริการงานด่วน ช่องบริการคำขอเบ็ดเตล็ด ช่องบริการงานนิติกรรมทั่วไปและช่องบริการ EQ Lands มีการกำหนดผู้รับผิดชอบงาน มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ แสดงให้ผู้บริการเห็น บริเวณจุดให้บริการอย่างชัดเจน ออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งานให้สะดวกโล่ง โปร่ง ไม่แออัด และพื้นที่จัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว รวมถึงพื้นที่ให้แสงสว่างเพียงพอ มีป้ายเตือนพื้นที่อันตรายให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีจุดประเมินความพึงพอใจในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ด้านระบบงานได้จัดทำแบบสำรวจความต้องการของประชาชนให้ครอบคลุมทั้ง 6 ประเด็น ตามข้อกำหนด และนำผลการสำรวจมาวิเคราะห์ เพื่อใช้ในการออกแบบระบบการบริการ มีการจัดทำแผนติดตามและผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกมาใช้ในการปรับปรุงติดตามผลการดำเนินงาน และทบทวนแผนจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง ยกระดับการให้บริการโดยการคิดค้นนวัตกรรมได้แก่ โครงการแจ้งเตือนวันนัดทำการรังวัดให้กับผู้ปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านทางแอปพลิเคชัน LINE เพื่อเป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้า และเป็นการอำนวยความสะดวกก่อนวันทำการรังวัด 1-2 วัน ลดปัญหาข้อพิพาทระหว่างแนวที่ดินของรัฐและเอกชน โครงการติดตามและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของฝ่ายทะเบียนด้วย Line Official ประชาชนสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามงานหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาที่ดิน มีการออกแบบพัฒนางานในรูปแบบ e-service ด้วยการให้บริการงานที่ดินด้วยแอปพลิเคชัน Smart Lands 19 บริการในแอปเดียว อาทิ การจองคิวจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม และจองคิวรังวัดผ่านระบบ EQ Lands การให้บริการทำนิติกรรมต่างสำนักงานที่ดินด้วยระบบ LandFax การค้นหารูปแปลงที่ดินด้วยตนเองผ่าน LandMaps รวมไปถึงการชำระเงินผ่านเครื่อง EDC บัตรเดบิต เครดิต หรือสแกน QR Code ของทุกธนาคาร ระบบรับชำระเงินค่ามัดจำรังวัด 24 ชั่วโมง ผ่านทาง Mobile Banking Internet Banking เคาน์เตอร์ธนาคาร หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ทุกที่ทุกเวลา มีการนำเทคโนโลยีการรังวัดด้วยระบบดาวเทียมแบบจล RTK GNSS Network ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีความละเอียดถูกต้องสูง มาตรฐานในระดับสากล มาใช้ในการให้บริการประชาชน สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาธัญบุรี มีช่องทางการรับฟังและตอบข้อร้องเรียนของผู้รับบริการหลากหลายช่องทางเช่น จุดร้องเรียนร้องทุกข์ให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆ มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน สามารถยุติได้โดยเร็ว มี LINE แอดที่ดินธัญบุรี และช่องทางของระบบการให้บริการออนไลน์ที่พัฒนาขึ้น ทำให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกโดยไม่ต้องเดินทางไปติดต่อยังสำนักงานที่ดิน มีการบูรณาการฐานข้อมูลกับหน่วยงานอื่นได้แก่ การเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง และข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ไม่มีการเรียกเก็บสำเนาบัตรประชาชนจากผู้รับบริการ พัฒนาและดูแลระบบ call center ทางหมายเลข 02 577 1358-9 ช่วยให้ประชาชนสามารถติดต่อหน่วยงานได้สะดวก อีกทั้งมีการนำคู่มือและระเบียบปฏิบัติงานของกรมที่ดิน ทั้งในรูปแบบดิจิทัลและรูปเล่ม มอบให้เจ้าหน้าที่สำหรับใช้ประกอบการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงในการให้บริการ กรณีมีเหตุจำเป็น มีระบบสำรองไฟขนาดใหญ่ และมีการสำรองข้อมูลทางสำนักงานที่ดิน หากเกิดกรณีไฟดับหรือระบบคอมพิวเตอร์ขัดข้อง เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง มีการฝึกซ้อมทบทวนแผนอัคคีภัยเป็นประจำทุกปี และได้ติดตั้งถังเคมีดับเพลิงตามจุดต่างๆ สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาธัญบุรี ขับเคลื่อนตามนโยบายกรมที่ดิน โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่กรมที่ดินพัฒนาขึ้น มาใช้ในการบริการประชาชนด้านทะเบียนและรังวัดได้แก่ การบริการด้วยระบบสารสนเทศที่ดิน ที่มีการเก็บข้อมูลอยู่ในรูปแบบดิจิทัล ปรับปรุงฐานข้อมูลแบบเรียลไทม์ มีการจัดกระบวนการดูแลนโยบายการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ กำหนดแนวทางการใช้งานของผู้ใช้ ด้วยการยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งานในระบบอินเทอร์เน็ต สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาธัญบุรี ได้ประชุมติดตาม วิเคราะห์ แก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาการให้บริการเป็นประจำ อีกทั้งเพิ่มศักยภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ โดยให้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรต่างๆของกรมที่ดิน มีการแลกเปลี่ยนความรู้ โดยมีผู้บังคับบัญชาให้คำแนะนำ เพิ่มทักษะความรู้ ให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานแทนกันได้ ตามโครงการพี่สอนน้อง มีการประกาศเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานดีเด่นในแต่ละเดือน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน เกณฑ์ผลลัพธ์ด้านความพึงพอใจ มีการเก็บข้อมูลด้วยการทอดแบบสอบถามที่ครอบคลุมความพึงพอใจ 4 ด้าน โดยนำผลที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ได้ผลประเมินความพึงพอใจในภาพรวมเฉลี่ยร้อยละ 92.53 และมีการจัดเก็บข้อมูลโดย Third Party จากส่วนกลาง ผู้ตรวจราชการกรมที่ดิน ตรวจใน 4 ประเด็น 9 ตัวชี้วัด ผลคะแนน 4.88 อยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 97.60
เพื่อเป็นการส่งมอบงานบริการที่ดีให้แก่ประชาชน สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาธัญบุรี เรายังคงมุ่งมั่นและพัฒนางานบริการ ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่กรมที่ดินพัฒนาขึ้นมา ให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์สูงสุดของทางราชการ และประชาชนอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
อ๋อวันนี้มาซื้อที่ดินค่ะแล้วก็รับโอนค่ะ
การบริการเป็นไงบ้างครับ
ค่ะบริการดีมากเลยค่ะบริการรวดเร็วด้วยค่ะไม่ต้องรอคิวนานถึงขนาดวันนี้เป็นวันจันทร์แต่ก็ได้รับการบริการที่รวดเร็วแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
แล้วสถานที่นะครับดีไหม
ค่ะดีค่ะแล้วก็สถานที่ก็กว้างขวางนะคะแล้วก็สะอาดแล้วค่ะแล้วก็แอร์เย็นด้วยค่ะ
สะดวกไหมครับ
ค่ะ สะดวกสบายค่ะ